คนสูงวัย นะเข้าวัดทำบุญตักบาตรทุกวัน ตายแล้วไปเกิดเป็นไรครับ ธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะมีเหตุดับไปเพราะเหตุดับ ถ้าเราตักบาตรทำบุญเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลปฏิบัติ มันก็ได้ผลแห่งการที่เรากระทำมันนั้น เราทำทาน มันก็ได้อานิสงส์ของทานพอเราประกอบเหตุก็คือทำทานเราเป็นผู้เสียสละ แรงกายแรงใจของเราที่เราอุตส่าห์หามาได้สมมติว่าหามาได้จากไม่ได้ทำความชั่วนะทำความดีนะ ทำความชั่วเดี๋ยวความชั่วมันคล้ายๆมันหักลบกลบเกลื่อนนะเราทำความดีแล้วกัน ได้มาจากความสุจริตของเราเราก็เอาแล้วนั้นไปใส่บาตรได้มีจิตที่ศรัทธาเนี่ยมันก็ได้อานิสงส์แห่งทาน นะจะให้ข้าวได้ก็ชื่อว่าให้กำลังให้ผ้าให้ชื่อวรรณะ ให้สิ่งชอบใจย่อมได้สิ่งชอบใจให้สิ่งประเสริฐย่อมได้สิ่งที่ประเสริฐให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศอีก เมื่อให้บุญก็เพิ่มขึ้นความสุขทางกายทางใจ มันจะมาสนอง รักษาศีลมันก็ได้ตามส่วน เข้าวัดเนี่ยถ้าเข้าวัดไปตาไปมองพระนะทำไม่ดีไม่ร้ายงั้นทำให้เกิด นะเกิดคำที่เรียกว่าขุ่นแหนงแข็งใจใจเราขุ่นมัวเห็นพระปฏิบัติไม่ดีเข้าเราก็เกิดบาปในใจแล้ว แต่เห็นพระปฏิบัติดีเข้าเราก็เกิดศรัทธาเพิ่มขึ้นเป็นบุญในใจ ก็เราก็พยายามสำรวมแล้วกันอันไหนไม่ดีเราก็อย่าไปมองอย่าไปฟัง เอาแต่สิ่งที่ดีๆเราไม่พอใจเราก็ไม่ต้องไป อันไหนมันทำให้เราเกิดความสุขความเจริญในทางจิตใจเราก็ไปทำสิ่งนั้นก็ทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น เพราะฉะนั้นคนสูงวัยเนี่ยมาเข้าตอนสูงวัย ทำบุญใส่บาตร เข้าวัดทุกวัน ตายแล้วจะ เป็นไงจะตายแล้วจะไปไหน ก็บอกว่าคนทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น แต่มาเข้าตอนสูงวัยเนี่ยไม่รู้ว่าก่อนที่จะสูงวัยเนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง ถ้าเราทำบาปมาบาปก็สนองเราทำสิ่งที่ดีก็ดีก็สนอง ไม่ได้เกี่ยวกับการเข้าวัด นะเพราะว่าวัดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเองอยู่ที่กายกับใจนั่นเอง นะนี่เนี่ยพูดแบบคนมีความรู้แล้วถ้าพูดแบบคนไม่มีความรู้ก็ต้องเข้าวัด ทำบุญใส่บาตร พูดแบบคนไม่มีความรู้แต่มีความศรัทธาความเชื่อ ตามบรรพบุรุษทำตามกันมาแล้วเราก็มีจิตใจที่โอนอ่อนผ่อนตาม นะไหนๆก็จะตายแล้วสูงวัยแล้ว ทำอะไรไม่ดีกับการที่เราก็ได้รู้จักเข้าวัดเข้าวาอันนี้เป็นการทำความดีแหละ ไอ้สิ่งใดที่ไม่ดีอยู่ในวัดนี่เราก็ไม่จำเป็นที่จะไม่ต้องไปจับผิดไม่ต้องไปปรามาสมันจะเกิดบาปเกิดกรรม ถ้าเราไม่พอใจที่เราจะทำให้เกิดความเศร้าหมองดวงใจเราก็อย่าเข้าไป เราก็เลือกหาแต่สิ่งที่มันดีๆถ้าเราทำบุญใส่บาตรเข้าวัดตอนสูงวัยแล้วเนี่ย เราทำมากขนาดไหน มันประทับอยู่ในใจของเราก็เนี่ยเป็นสัญญาเป็นความจำได้ไม่รู้ขนาดไหนในการกระทำของเราด้วยกายวาจาใจ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปแล้วเราทำเรามีศรัทธาทำจริงๆเนี่ย เขาบอกเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้เมื่อจิตแจ่มใสแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ในตอนจะตายเนี่ยนะครับ กรรมมันไหนเนี่ยที่เราทำมาที่มันแรงเนี่ยผลของกรรมเนี่ยมันก็จะมาแสดงก่อน มาตุฆาตปิตุฆาตอรหันตฆาตโลหิติบาตสังฆเพศเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ได้พระพุทธเจ้าโลดตกยังออกทำสงฆ์ให้แตกแยกเนี่ยมันเป็นกรรมหนัก ตกนรกซะ ตั้งแต่ยังไม่ตายเลยถึงจะทำความดียังไงมันก็โอ้มันไม่แรงพอที่จะ ชดใช้นี่ได้เหรอต้องยอมชดใช้กรรมต้องตกนรกแน่พวกนี้ ถึงจะเข้าวัดยามแก่ก็ตามข้าพเจ้าชาติศัตรูเนี่ยฆ่าพ่อตัวเองเนี่ย นะ แล้วก็มาหันมาทำบุญทำทานสร้างล้างบาปล้างกรรมอะไรมันไม่สำเร็จพระพุทธเจ้าบอกว่าแหม เสียดายถ้าอชาติศัตรูนี่ไม่ได้ฆ่าพ่อตัวเองก็ได้โสดาบันได้สบายแล้ว ถึงจะมาอุปถัมภ์ศาสนาขนาดไหนเนี่ย ตั้งแต่หนุ่มเลยจนกระทั่งตายเนี่ย ความดีก็ทำมากนะแต่ไปเสียตรงที่ไปฆ่าพ่อตัวเอง นะเพื่อหวังจะได้นั่งบัลลังก์ เป็นเจ้า แผ่นดิน เพราะฉะนั้นเป็นกรรมหนัก ถ้ามีกรรมอย่างนี้กรรมอันนี้มันต้องมาสนองก่อนเวลาเราตายไปเราต้องไปนรกก่อน เพราะมันมีความทุกข์ใจอยู่ในใจอยู่แล้วที่มันพลังมหาศาลเปรียบ น้ำแก้วหนึ่งไปตั้งในไฟป่าที่มันกำลังไหม้โหมกระหน่ำอย่างแรงเนี่ยมัน น้ำน้อยยอมแพ้ไฟก็เปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกรรมหนักแต่ถ้าเป็นกรรมเบาๆฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์นิดๆหน่อยๆหยิบของพี่ๆน้องๆอะไรไม่บอกเขาหรือเพื่อนบ้านอะไร แต่ไอ้พื้นที่ผิดในกามเนี่ยมันไม่ดีแล้วนะอย่าผิดศีลเลยดีกว่า นะ ข้อสำคัญก็คือเรานำมาทำวินัยเป็นศาสดาเนี่ยเราเอาธรรมพระพุทธเจ้าเราเข้าวัดไปเอาธรรมพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ในวัดเราไปก็ดีหรือที่บ้านก็ดีเรานำมาปฏิบัติ เราเอาศีลที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้เนี่ยเป็นปริยัติเนี่ยมีศีล5ศีล8ศีล10เนี่ยเอามาปฏิบัติศีล5ศีล8ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ย เอามาปฏิบัติเนี่ยมันเป็นอานิสงส์อย่างดีเลยแรงเลยเป็นบุญ เป็นความดีอย่างแรงเลย นอกจากทำทานแล้วยังรักษาศีลเจริญภาวนาก็อีกอานิสงส์มากมายมหาศาลจากการเจริญภาวนาเนี่ย ตาไม่เอาเรื่องกันสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วจับใจอย่างเดียวแล้วจะเจริญสติทำใจของเราให้สงบ ให้มีพลังเจริญสติแล้วจนกระทั่งเจริญวิปัสสนา อันนี้ดีที่สุด ถึงจะทำบุญตักบาตรทุกวันแต่ถ้ามีกรรมหนักอยู่นะไอ้บาปเก่าที่มันแรงๆมันก็สนองก่อน นะเราทำในวัยชราเดี๋ยวขนาดวัยหนุ่มยังจะต้องตกนรกเลย เพราะว่าสร้างกรรมหนักแต่ถ้าไม่กรรมไม่หนักเนี่ยโอ้การสร้างอย่างเงี้ยมันก็สั่งสมไปเรื่อยๆมันก็เป็นของที่ดีล่ะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วล่ะ แต่ตอนนี้ไอ้บาปที่มันแรงที่สุดเนี่ยมาตุฆาปิตุฆาอรหันตฆาโลหิตุบาทสังฆเพศเนี่ยมันแรง มากเนี่ยเวลาจะตายเนี่ยพวกนี้มันความจริงตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วคราวนี้ถึงเราจะฝืนใจทำความดียังไงมันก็สู้ความแรงของไอ้บาปอันนี้ไม่ได้ เวลาเราจะตายจริงๆเนี่ยพบไอ้ความเศร้าหมองเนี่ยจิตมันจะเศร้าหมองทุกขติเป็นอัน หวังได้ ก็ไปนรก ซะก่อนเหมือนพระเทวทัตเนี่ยทำสงฆ์ให้แตกแยกเนี่ยทำให้พระพุทธเจ้าต้องห่อพระโลหิตเนี่ย แต่เวลาจะตายเนี่ยท่านถวายก่อนที่ธรณีจะสูบจะมิดศีรษะเนี่ยก็เหลือกระดูกขากรรไกรกับกระโหลกศีรษะเนี่ยก็ ถวายพระรัตนตรัย ตอนนั้นได้ทันพระพุทธเจ้าเลยพยากรณ์ว่าต้องไปตกนรก ก่อนแล้วก็พ้นจากกรรมอันนั้นแล้วก็จะมาเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นไหมได้รับการพยากรณ์แล้ว นะ ขอให้ พิจารณาดูอันไหนมันหนักถ้ามันไม่หนักมากนักเราก็ทำลายความยินดียินร้ายก็คือชำระบาปซะตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ นอกจากทำทาน ใส่บาตรทุกวันแล้วเข้าวัดฟังธรรมเนี่ยแล้วต้องน้อมนำเอาศีลมาปฏิบัติแล้วมาเจริญสมาธิวิปัสสนาด้วยเนี่ยมันถึงจะเป็นดีได้อานิสงส์ที่แรงมากเลย บ่ทำทาน กษัตริย์เดรัจฉาน100 ครั้งไม่เท่าทำทานกับคนที่ไม่มีศีล1 ครั้งทำทานกับคนที่ไม่มีศีล100 ครั้งเท่า มันไม่เท่ากับคนรักษาศีล5ศีล8ตามลำดับขึ้นมา1 ครั้ง พอรักษาศีล100 ครั้งไม่เท่าเจริญสมถะ ได้ฌานรูปฌานในรูปฌาน1 ครั้งเจริญทำบุญทำทานกับพวกที่เจริญสมถะ100 ครั้งไม่เท่ากับพวกที่ได้โสดาบัน1 ครั้ง โสดาบัน100 ครั้งไม่เท่าสกิทาคานี่เราพูดกันตามลำดับขึ้นไปจนกระทั่งถึงพระอรหันต์หรือจนกระทั่งถึงพระปัจเจก หรือจนกระทั่งถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย อันนี้สงแรงและจนกระทั่งหมู่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานอยู่ แรงกว่าทำบุญกับพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเป็นหมู่สงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ย ถึงจะอานิสงส์แรงมาก เพราะฉะนั้นนี่ที่ได้อธิบายมาให้ฟังเนี่ย คนแก่สูงวัยแล้วเข้าวัด ทำทาน ทุกวันตายแล้วจะไปไหน หมอคงจะเข้าใจนะ ทำดีมันก็ต้องไปดีทำชั่วก็ต้องไปชั่วแหละ คราวนี้ถึงเราจะทำดีทุกวันก็ตาม แต่ถ้าทำชั่วมันแรงกว่ามันก็ต้องไปนรกก่อน <laughs> มันเป็นกรรมหนัก แต่ถ้าเป็นปาราชิกถ้าเป็นพระปาราชิกขาดจากพระก็ลาเพศ ออกมาเสีย ให้สงฆ์รับรู้แล้วก็ตัวเองก็มารักษาศีลห้าศีลแปดอะไรแล้วปฏิบัติธรรมเจริญสติปัฏฐานสี่มีสิทธิ์ได้ถึงอนาคามีบุคคลไม่ต้องตกนรก ไม่ต้องไปกล่าวถึงพระเป็นสังฆาทิเศษและปาจิตตีที่ไม่ได้ แสดงอาบัติหรอกเพราะว่าการแสดงอาบัติเพื่อให้สงฆ์ยอมรับเข้าหมู่สงฆ์ได้การถูกสังฆาทิเศษถูกบังคับถูกอะไรแต่ไม่อะไรเหมือนติดคุกแล้วก็กลับไปเป็นพระปกตตภิกษุได้ ถ้าเป็นปาราชิกมันขาดจากเพศพระแล้วมันกลับไม่ได้แล้วถ้ายังอยู่แล้วก็ถือว่าปลอมบวชเพราะฉะนั้นก็สละเพศออกมา มาสมาทานศีลห้าศีลแปดปฏิบัติธรรมก็ยังได้ไปได้ถึงอนาคามีบุคคล